Three, two, one.
โครงการศึกษาการจัดทำโมเดลการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางและภาคใต้เชื่อมโยงกับพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภายใต้กรอบ GMS เพื่อสนับสนุนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว สืบเนื่องจากรัฐบาลให้ความสำคัญต่อการพัฒนาตามแนวระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเพื่อต้องการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่และพื้นที่โดยรอบ สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.จึงได้ดำเนินโครงการศึกษาจัดทำโมเดลการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางและภาคใต้เชื่อมโยงกับพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภายใต้กรอบ GMS เพื่อสนับสนุนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำภาพรวมกรอบการพัฒนาและยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมและระบบโลจิสติกส์และเพื่อจัดทำแผนงานแผนการลงทุนและการจัดลำดับความสำคัญของการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมและระบบโลจิสติกส์ในแต่ละรูปแบบการขนส่งซึ่งในปัจจุบันยังขาดการบูรณาการระหว่างโครงการที่เกี่ยวข้องและไม่มีการพัฒนาเชื่อมโยงการใช้ประโยชน์ตามแนวเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม และยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทยระยะ ยี่สิบ ปีและสอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ จากการคาดการณ์แนวโน้มการเดินทางในอนาคตพบว่าการเดินทางของผู้โดยสารทั้งประเทศจะเพิ่มขึ้นจาก สองจุดเจ็ด ล้านคนเที่ยวต่อวันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น ห้าจุดหนึ่ง ล้านคนเที่ยวต่อวันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ ขณะที่การขนส่งสินค้าในอนาคตจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตันกิโลเมตรต่อปีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น สองจุดสอง ล้านตันกิโลเมตรต่อปีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ นอกจากนี้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.ยังให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องโดยได้จัดให้มีการสัมมนารับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการประชุมกลุ่มย่อยของพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้รวมทั้งสิ้น สี่สิบ จังหวัด จากการรับฟังความคิดเห็นของผู้แทนในพื้นที่พบว่าปัญหาด้านระบบคมนาคมและโลจิสติกส์ที่พบมากได้แก่ขาดการเชื่อมต่อระหว่างการขนส่งการจราจรติดขัดในเขตเมืองปัญหาจุดเสี่ยงและจุดอันตรายที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่มีประสิทธิภาพขาดจุดรวบรวมและกระจายสินค้ากฎระเบียบผังเมืองไม่เอื้อต่อการพัฒนาเป็นต้น จากการวิเคราะห์ศักยภาพการพัฒนาและความต้องการของหน่วยงานและผู้แทนจากพื้นที่กลุ่มจังหวัดทั้งหมด สามารถกำหนดกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมและระบบโลจิสติกส์โดยแบ่งออกได้เป็นสามมิติได้แก่ หนึ่ง ความยืดหยุ่นที่มุ่งเน้นการพัฒนาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสามารถปรับตัวได้ตามสภาพการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลา สอง การเข้าถึงที่มุ่งเน้นการพัฒนาที่เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงระบบคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ทุกรูปแบบและสามารถรองรับคนทุกกลุ่ม และ สาม การเชื่อมโยงที่มุ่งเน้นการพัฒนาที่เพิ่มความคล่องตัวและลดการติดขัด จากกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาดังกล่าว สามารถกำหนดเป็นแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมและระบบโลจิสติกส์ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออก เชื่อมโยงกับพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภายใต้กรอบ GMS เพื่อสนับสนุนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยมีวิสัยทัศน์การคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงภูมิภาคเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งจะประกอบด้วย ห้า แนวทางการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาและบูรณาการโครงข่ายด้านการคมนาคมขนส่ง สอง การยกระดับการบริการระบบขนส่งสาธารณะ สาม การอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าและบริการระบบโลจิสติกส์ สี่ การปรับปรุงกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และข้อกำหนด รวมถึงการนำไปปฏิบัติให้สอดคล้องกับสภาพการแข่งขันในปัจจุบัน ห้า การสร้างเสริมศักยภาพด้านบุคลากรและนวัตกรรม ตัวอย่างแผนงานโครงการที่สำคัญ ภายใต้แผนปฏิบัติการมีดังนี้ โครงการศึกษาออกแบบการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลา โครงการศึกษาการบูรณาการการขนถ่ายสินค้าเชื่อมต่อทางถนนทางรางและทางแม่น้ำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโครงการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบแนวทางการส่งเสริมการใช้ระบบรางในการขนส่งสินค้าจังหวัดระยอง โครงการศึกษาออกแบบการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดภูเก็ตโดยคาดว่าเมื่อดำเนินการตามแผนปฏิบัติการทั้งหมดตามกรอบระยะเวลา สิบห้า ปี จะสามารถลดต้นทุนการขนส่งต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศให้ลดลงเหลือร้อยละห้าต่อ จี ดี พี ภายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพิ่มสัดส่วนการขนส่งสินค้าทางรางต่อปริมาณการขนส่งสินค้าทั้งหมดเป็นร้อยละสิบภายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบเพิ่มสัดส่วนจำนวนผู้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะของเมืองหลักในภูมิภาคเป็นร้อยละยี่สิบภายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ อันจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพิ่มโอกาสในทุกภาคส่วน เป็นกำลังของการพัฒนาประเทศในทุกระดับ และสามารถเติบโตภายใต้สมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายใต้การพัฒนาอย่างยั่งยืน สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร กระทรวงคมนาคม เชื่อมต่อโครงข่ายการเดินทางทุกรูปแบบ อำนวยความสะดวกของประชาชน